ผู้ชายใหญ่ไปก็เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าใหญ่แล้วแค่สามวิแตกหรือว่าล่มปากอ่าวอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าผู้ชายที่คิดว่าตัวเองมี power เออทำได้นานทำได้แบบว่าเป็นชั่วโมงต่อกันก็เท่านั้น บางคนเนี่ยเสร็จเร็ว แต่บางคนนี่เสร็จยาก อันนี้เป็นปัญหาของผู้ชายหลายๆคนค่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นวิตกกังวล หรือว่าเป็นคนที่เขาบางทีเขาอาจจะเสียเซลล์ เฮ้ยทำไมนานเกินบางทีเอ่อเป็นผู้ชายที่แบบเสร็จยากมาก ทำยังไงก็ไม่เสร็จจะเล่นกี่ท่าร้อยแปดกระบวนท่าจะแบบนิ้วบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ทำสามารถทำให้ตัวเองเสร็จได้ หรือผู้ชายบางคนก็ประมาณว่าแป๊บเดียวจึกจึกจึกสามวิเสร็จอะไรประมาณนั้น ปัจจัยหรือว่าปัญหาต่างๆ ก็แล้วแต่แตกต่างกันไป ข้อที่หนึ่งนี้นะคะอาจเป็นเพราะว่าปัญหาที่เกิดจากอารมณ์และจิตใจของคุณณเวลานั้นค่ะ จะโทษแค่ว่าช่วงอายุคนที่เป็นคนแก่ชราแล้วถึงไม่มีอารมณ์ในด้านนี้เป็นไปไม่ได้อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าบางคนที่เป็นวัยรุ่นอยู่เนี้ยก็มีปัญหาทางด้านอารมณ์ แล้วก็ทำให้เป็นผลทำให้กับสมรรถภาพทางเพศของคุณเสื่อมได้ อย่างเช่น บางคนอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเรียนบ้างแหละ หรือว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงปัญหาชีวิตรุมเร้าอะไรต่างๆ มากมายค่ะทำให้จิตใจนี่นะคะ เหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็อ่อนเพลียเหล่านั้น เป็นผลทำให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่มีอารมณ์หรือว่าไม่แข็งไม่ปึงปังดึงดังนั่นเองค่ะ ปัญหาข้อที่สองค่ะ การดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมไปถึงการใช้ยากล่อมประสาทระงับประสาทและยาเสพติดร้ายแรงทุกชนิดค่ะ เหล่านั้นเป็นผลทำให้มนุษย์เราเนี่ยนะคะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ โรคบางโรคเช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตเนี่ยนะคะ มีผลทำให้สมรรถภาพทางเพศของคุณเสื่อมได้ค่ะ ทางที่ดีเซ็กซึกะจังแนะนำไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือต่อไปค่ะ เกิดเป็นชายเนี่ยนะคะ อย่าคิดว่าอะไรอะไรจะง่ายไปหมดนะจ๊ะ อย่าคิดว่าคุณจะเป็นตัวที่ควบคุมผู้หญิงได้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงจะเสร็จทั้งทีต้องควบคุมตัวเองค่ะ Women on top ค่ะ แล้วก็จัดการอย่างนี้กับตัวเองตลอด ผู้ชายไม่สามารถควบคุมให้ผู้หญิงเสร็จได้เลย แต่ว่าต่อไปเนี่ยนะคะ ปัญหาแบบนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมผู้หญิงได้นั่นเอง เพียงแค่คุณเนี่ยนะคะ เปิดใจแล้วก็รับฟังเซ็กซึกะจังนิดนึงค่ะ Coffee Gun ค่ะ กาแฟสุดยอดที่สุด number one สำหรับท่านชายที่อยากจะบำรุง และก็สมรรถภาพทางเพศของคุณนะคะ ให้มีพละกำลังแข็งแรงแล้วก็สู้มือ หรือว่าสู้ปากนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่า Coffee Gun กาแฟสุดยอดที่สุดในยุคนี้ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ดื่มแล้ว สู้ซ่าคึกคักดั่งอาชา สู้มือดั่งราชสีห์ค่ะ รับรองได้ว่านอกจากสมรรถภาพทางเพศที่คุณจะได้รับแล้ว ยังช่วยบำรุงร่างกายในส่วนต่างๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ช่วยในเรื่องของไขข้ออักเสบทำให้คุณนี่นะคะมีจิตใจที่สดชื่นปึงปัง แล้วก็มี power ตลอดเวลา และยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาแก้กระษัยเส้น แล้วก็เจริญอาหารอีกด้วยค่ะ coffee gun พร้อมยิงแล้วทั่วประเทศไม่เชื่อ มาลองดูกันค่ะ ปัง ปัง